เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็มีตังค์ติดตัวสามสิบบาทนะครับ ก็ไม่รู้จะกินอะไรดีในยุคเศรษฐกิจโควิดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปถามร้านผลไม้ว่ามีถ้าสามสิบบาทนี้จะซื้ออะไรได้บ้าง ฝรั่งขายไงครับเนี่ย
ฝรั่งโลหกสิบบาท
โลหกสิบใช่ไหม
อ่ามันเป็นกิมจู
กิมซูอ่ะแล้วลำไยอ่ะ
ลำไยหกสิบ
หกสิบอ่ะส้ม
โลหนึ่งส้มสายน้ำผึ้งโลหกสิบ
อ๋อ
ถ้าเป็น
อันนี้ถ้าถ้าครึ่งโลฝรั่งได้กี่ลูกเนี่ย
สามลูกก็โลแล้ว
อ๋อเหรอ
ค่ะถ้าลูกใหญ่ ถ้าลูกเล็กถ้าลูกเล็กอย่างนี้อาจจะสองนี่อาจจะได้
อ่ะลองลองลองเอามีสามสิบบาทอ่ะ เกินเหรอ ได้ไหม
สามสิบ
มีสามสิบบาทอ่ะ
นี่แหละสามสิบบาท
อ่าสามสิบบาทเนี่ยเราได้ฝรั่งสองลูกนะครับสามสิบบาท อืม อ่าเดี๋ยวจ่ายตังค์เขากัน